นายทำไมนาย
นามอะไร
ฉันแซ่หนานหนานซิง
หนานซิง เจ้าคือคำตอบที่ข้าตามหาเหรอ
คำตอบอะไร หมายความว่าไง
ไม่ได้ใจข้า ขอแค่ได้ตัวข้าก็ได้ใช่หรือไม่
ฉัน
ไม่คิดจริงๆเหรอ ก็ถือซะว่า ข้าตอบแทนที่เจ้าช่วยข้า
ไม่ได้ เจ้าหมอนี่ต้องพูดเหลวไหลอยู่แน่คิดว่าฉันโง่ใช่ไหม ใช่แล้วยังไง
ว่าแล้วเชียว แต่ด้วยสติปัญญาของนางทำมันได้อย่างไรกัน
นายว่าใครเน่ะ ไอคิวฉันมันทำไม
ติดอยู่ตรงนี้นานแล้วใช่หรือไม่
เปล่านี่
ต้องการให้ช่วยหรือไม่
ไม่ต้องฉันจัดการเองได้
ไม่ต้องช่วยจริงๆเหรอ
นายอยู่ห่างๆฉันก็พอแล้ว
ได้ ข้ายืนรอเจ้าอยู่ตรงนี้
คุณอาคะ
ฮะ
ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ
พวกเธอเป็นอะไรกันน่ะ
ทะเลาะกัน กำลังงอนข้าอยู่
หุบปากเลยนะ เปล่าค่ะหนูกับเขาไม่รู้จักกันค่ะคุณอาคะอย่าเพิ่งไปค่ะสาวสวยช่วยหน่อยได้ไหมคะ ฮะ สวัสดีค่ะคุณช่วยฉัน
<laughs> ให้ข้าช่วยแต่แรกก็จบแล้ว
นาย ฉันติดเงินนายหรือไงไม่ต้องตามฉันได้ไหม
เจ้าบอกได้หรือยัง
บอกอะไร
บอกว่าเจ้าเรียกข้ามายังโลกนี้ได้อย่างไรกันไง
เรียกเหรอ
อืม
โลกนี้เหรอ
อืม
นายหนีมาจากโรงพยาบาลประสาทที่ไหนกันเนี่ย มิน่าถึงแต่งตัวแบบนี้
เวลาปัจจุบันคือศตวรรษที่ 21 เวลาที่ข้าอยู่คือสมัยฮ่องเต้เจิ้งเต๋อในราชวงศ์หมิงซึ่งผ่านมาแล้ว 500 ปี รัชสมัยที่ข้าอยู่ทุกคนล้วนแต่งกายเช่นนี้ ด้วยสติปัญญาของเจ้าคงไม่มีทางเข้าใจเรื่องพวกนี้หรอก ฉะนั้นตอนที่ข้าถามเจ้าเมื่อครู่ เจ้ากำลังพูดซีซัวอย่างนั้นเหรอ
นายบอกว่าเป็นคนสมัยโบราณเหรอ
ข้ารู้ว่าสำหรับคนสมัยนี้การเดินทางข้ามมิติเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่ข้าคือคนสมัยโบราณอย่างแท้จริง
สมมุติว่าที่นายพูดมาเป็นเรื่องจริง ฉันหมายถึงว่าสมมุติ งั้นเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยล่ะ
เพราะคนที่เรียกหาข้ามีความเป็นไปได้สูงว่าคือเจ้า
เพราะอะไร
ยังจำที่เจ้าพูดเมื่อวานได้หรือไม่ เจ้าฝันเห็นข้าอยู่ในน้ำ แล้วพอตื่นขึ้นก็พบว่าข้าหนุนอยู่ที่ตักเจ้า
นายเป็นใครเนี่ย จริงด้วย จนถึงตอนนี้ฉันก็ยังไม่เข้าใจ
นั่นคือการเรียกหาครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอ ยังมีครั้งที่สองด้วยเหรอ
เมื่อครู่จู่ๆข้าปรากฏตัวอยู่หลังเจ้า เจ้าไม่เคยสงสัยเลยเหรอ
ฉันนึกว่านายเป็นพวกสะกดรอยตาม
ก่อนหน้านี้ข้ายังอยู่ห้องสมุดต่อมาก็มาถึงริมถนน นี่ก็คือการตอบสนองการเรียกหาของเจ้า
เป็นไปได้ยังไง ไม่วิทยาศาสตร์เอาซะเลย
ช่วยด้วยเลิกสวีทกันได้แล้วมาช่วยกันหน่อยได้ไหม คำพูดนี้เจ้าไม่ได้เป็นคนพูดหรอกเหรอ
ทำไมนายถึงได้ยินฉันพูดล่ะ นายเป็นใครกันแน่ อย่าเข้ามานะ พูดให้ชัดเจนว่านายเป็นใครกันแน่
คนในยุทธภพต่างเรียกข้าว่าคุณชายเจ้าสำราญ ข้าชื่อเซียว อู ตี
เขาคือพญายมที่เอาชีวิตมนุษย์มาล้อเล่นตามใจชอบ เขาคือคุณชายเจ้าสำราญ
ไหน ยิ้มให้ข้าหน่อยสิ
เซียว อู ตี ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ยังไงกัน อธิษฐานเหรอ แต่ว่านี่ถือเป็นการอธิษฐานด้วยเหรอ
อธิษฐานอะไรเหรอ
โอ๊ย ทำไมถึงตามมาได้ ฉันนึกว่าสลัดนายทิ้งไปแล้ว
ข้าเป็นถึงคุณชายเจ้าสำราญ ทุกคนในยุทธภพต่างกลัวข้า เจ้าจะสลัดข้าทิ้งได้เหรอ
ทำไมนายถึงคอยกวนฉันล่ะ ถ้านายเป็นคนสมัยโบราณจริง นายก็ควรดีใจ ที่ตอนนี้เรากินดีอยู่ดีแต่งกายดี มีอุปกรณ์การแพทย์ นายสามารถเสพสุขกับการใช้ชีวิตของคนสมัยใหม่ได้
ข้าไม่อยากอยู่ที่นี่ข้าจะกลับไป
งั้นนายก็กลับไปสิ
เจ้าเป็นคนเรียกข้ามานี่และจะให้ข้ากลับไปอย่างไรเล่า
ฉันไม่มีความสามารถหรอก
ข้าเองก็รู้ว่าเจ้าไม่มีความสามารถ เช่นนั้นต้องเป็นเพราะเจ้าบังเอิญสัมผัสโดนอะไรแน่ๆ ตอนนี้ลองนึกดูให้ดี ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เมื่อคืนนี้ ฉันก็แค่มาอธิษฐาน
อธิษฐานเหรอ เจ้าคงไม่ได้ อธิษฐานขอให้สวรรค์ประทานชายรูปงามที่สุดแห่งยุคให้หรอกนะ
พูดจาแบบนี้ไม่อายบ้างหรือไง
แล้วเจ้าอธิษฐานแบบนี้ไม่อายบ้างเหรอ
ฉันไม่ได้อธิษฐานแบบนี้ ฉันอธิษฐานขอให้สัมภาษณ์งานราบรื่นต่างหาก จากนั้นฉันก็เจอคู่รักคู่หนึ่งรู้สึกแทงใจดำ จากนั้นฉันก็ พูดว่า มีแฟนแล้วแน่นักหรือไง ถ้าฉันมีแฟนได้ ฉันก็อยากมีแฟน ฉันก็อยากมีความรักที่ลึกซึ้งตราตรึงใจ
พูดว่าอะไร
ก็แค่พูดไปเรื่อยเปื่อย
แล้วคืออะไรล่ะ
ฉันลืมแล้ว นี่ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือ เหรียญของฉันตกลงไป จากนั้นระหว่างงมหาฉันก็ฝัน ในฝันฉันเห็นนายอยู่ในน้ำ พอตื่นจากฝัน นายก็อยู่ข้างๆฉันแล้ว
เหรียญนี้อยู่ในมือข้าตั้งแต่ที่ข้าตื่นขึ้นมาแล้ว เจ้าเห็นข้าในฝันอย่างนั้นน่ะ
ใช่ไง นายทำได้ยังไง นายเป็นนักสะกดจิตเหรอ จำลองภาพเสมือนจริง นักมายากล หรือว่า
เลิกเพ้อเจ้อได้แล้ว มาสิ
มาอะไร ฉัน นี่มันของฉัน
ทำตามเดิมอีกหนึ่งรอบ ส่งข้ากลับไป
ลองดูเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกัน ถือซะว่าเล่นละครเป็นเพื่อนเขา เทพธิดาค่ะเทพธิดา หากท่านเป็นคนเรียกเซียวอูตีมา งั้นเชิญท่านเอากลับไปเถอะ ของขวัญชิ้นนี้ฉันรับไม่ได้จริงๆ ได้โปรดได้โปรด แล้วไงต่อ
โยนลงไปสิ
อันนี้มีค่ามากฉันไม่ เอ๊ะ เอ๊ะ ดูสิ ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็บอกแล้วว่าไม่เกี่ยวกับฉัน
ตอนนี้ฝันได้แล้ว
บอกให้ทำก็ทำได้เลยที่ไหนกัน
นอนหลับก็ทำได้แล้ว
ฮะ เราทำแบบนี้ไม่ดีมั้ง เราสองคนนอนอยู่ตรงนี้ ถ้าคนอื่นเห็นเข้า คงนึกว่าบูชาความรักอยู่
เจ้ายังอยากให้ข้ากลับไปหรือไม่
อยาก แต่บอกให้นอนเลยมันจะหลับได้ยังไง ถ้านายเองก็นอนไม่หลับ ก็ไม่มีวิธีแล้วใช่ไหม
การกำหนดลมหายใจของเต่าระหว่างหายใจเข้าออก3 ครั้งข้าหลับได้แน่เจ้าไม่ต้องห่วงข้า เจ้าน่ะรีบนอนเถอะ
ไปให้พ้น ทำไมฉันนอนบนพื้นล่ะ ทำไมเขายังอยู่เนี่ย เข้ามาจากทางไหนกัน หรือว่าเมื่อคืนเขาตามฉันมาตลอดเหรอ
จะหนีอีกแล้วเหรอ
ทำไมนายถึง
อยากดึงคนเข้ามาให้เยอะกว่านี้ใช่หรือไม่ เช่นนั้นก็เงียบๆหน่อย
คือว่า เมื่อวานขอโทษด้วยนะ ฉันกระวนกระวายก็เลยรีบกลับมาจนลืมนายไว้ที่นั่น ฉันนี่จริงๆเลย
ไม่เป็นไร ถึงอย่างไรเมื่อวานข้าก็ตามเจ้ามาตลอดอยู่แล้วก็เลยไม่ได้พลัดหลงกัน
ตามฉันมาตลอดเหรอ เมื่อวานเจ้าหมอนี่แกล้งหลับตลอดเลยเหรอ ทำไมฉันต้องเขียนตัวร้ายที่ต่อกรยากแบบนี้ด้วยเนี่ย
เมื่อคืนหลับสบายขนาดนี้น่าจะฝันแล้วใช่หรือไม่
ไม่ได้ฝัน
ไม่ได้ฝันเหรอ
ไม่ได้ฝันจริงๆคงพูดความจริงไม่ได้หรอกว่านายคือความรักลึกซึ้งตราตรึงใจที่สวรรค์มอบให้ฉัน
เฮ้ย เช่นนั้นก็ช่วยไม่ได้ก็ต้องรอต่อไป ก่อนที่เจ้าจะส่งข้ากลับไป ข้าก็ทำได้เพียงนอนกับเจ้าทุกคืน
ไม่ได้นะ นายเป็นคนสมัยโบราณ คนสมัยโบราณให้ความสำคัญกับการที่หญิงชายไม่ถูกเนื้อต้องตัวกันนี่
เจ้าดูสภาพอย่างข้า เหมือนคนโบราณ ที่มีมารยาทแบบนั้นอย่างนั้นเหรอ
จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยเหมือน ฉันรู้สึกว่านายลักพาตัวฉันมากกว่า
ลักพาตัวเจ้าหรือคนที่อยู่ด้านนอกเลยเจ้าเลือกเอาเอง
เจอแม่ฉันแล้วเหรอ
เมื่อคืนนี้เห็นนางแล้ว แต่นางไม่เห็นข้าแต่ตอนนี้ข้าสามารถออกไปทักทายนางได้
อย่าอย่าอย่า เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแม่
เช่นนั้นก็ทำตัวดีๆหน่อยเลิกเล่นลูกไม้ได้แล้ว อย่างไรข้าก็คือคนที่เจ้าพามาโลกนี้ ถ้าข้าพลั้งมือทำร้ายใคร เจ้าก็ต้องรับผิดชอบไม่ใช่เหรอ
หนานซิง
ฮะ
ตื่นหรือยัง อาหารเช้าเสร็จแล้วรีบออกมากินสิ
ท่านแม่เรียกเจ้าอยู่ข้าไปทักทายหน่อย
อย่าไปนะ นายพูดอะไรฉันรับปากหมดโอเคไหม
แต่ข้าหิวแล้ว
หนานซิง
ได้
ทำอะไรอยู่น่ะ
ค่ะ
ได้ยินที่แม่พูดไหม กินข้าว
แม่คะ
ทำไมได้ยินเหมือนคนคุยกันเลย
ไม่มีค่ะ หนูใช้มือถือดูวิดีโออยู่
เป็นไงบ้าง อารมณ์ดีขึ้นหรือยัง ดูสดใสขึ้นเยอะเลยนะ
สดใสขึ้นจริงๆค่ะ
งั้นก็ค่อยยังชั่ว เมื่อวานแม่กะจะปลอบแกสักหน่อย กลัวอารมณ์ไม่ดีก็เลยไม่ได้พูด นี่แม่มีเวลาอยู่แป๊บหนึ่งเรามาคุยกันเถอะนะ
แม่จะไปแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมคะ รถรอแม่อยู่ด้านล่างแล้ว
อ๋อแม่จะไปแล้วเหรอ
รีบไปเถอะค่ะ
คืนนี้แม่ไม่กลับมาคำพูดพวกนี้แม่ต้องพูดกับแกก่อน มันก็แค่เรื่องหางานเองไม่ใช่หรือไง
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย ตอนแม่วัยรุ่นก็หางานไม่ได้เหมือนกัน
ดูแล้วค่ะแม่บอกหนูหลายร้อยรอบแล้ว ไปเถอะค่ะเคยพูดแล้วเคยพูดหลายรอบแล้ว
แม่เคยพูดเหรอ งั้นสิ่งที่แม่พูดแกต้องจำเอาไว้ให้ดีนะ ปิดหน้าต่างให้ดีล็อกประตูให้ดี
ล็อกประตูให้ดี
จำได้แล้วใช่ไหม
รู้แล้วค่ะ รีบไปเถอะ
แล้วอะไรอีก
แล้วก็กินข้าวเช้า
กินข้าวทุกมื้อ
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะคะ
ข้าจะรับประทานอาหารเช้า เดลิเวอรี่ การใช้จ่ายของวันนี้ 1,070 หยวน
ถังแตกแล้วถังแตกแล้วยังหางานไม่ได้ก็ถังแตกแล้ว มีความรักไหมฉันไม่รู้ รู้อย่างเดียวคือลึกซึ้งตราตรึงใจแล้ว คุณชายเซียว นายกินแค่นี้เองเหรอ นายกินอีกหน่อยสิ
ตื่นนอนแต่เช้าจะเจริญอาหารได้ยังไง
งั้นยังจะให้ฉันสั่งเยอะขนาดนี้
อาหารเช้าน้อยกว่า10 อย่าง มันใช่เรื่องปกติที่ไหนอ่ะ
รู้งี้ฉันน่าจะเขียนให้นายเป็นลูกน้องพักกระยาจก ให้ออกไปขอทานเองซะเลย
ข้าว่าเจ้าก็มีมารยาทอยู่นะ ข้ากินเสร็จแล้ว กับข้าวที่เหลือเจ้าเอาไปกินได้แล้ว
นายเห็นฉันเป็นคนใช้ของนายใช่ไหม
ข้าไม่ได้เห็นเจ้าเป็นคนใช้ เจ้ายังไม่คู่ควรที่จะเป็นคนใช้ของข้า เจ้าเป็นแค่ตัวประกันของข้าตัวประกันน่ะรู้ไหม
รู้
ไม่ต้องกินข้าวแล้ว เก็บกวาดแล้วมาหาข้า
หานายเหรอ นายจะไปไหนนี่จะไปไหน
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
อย่าใช้ห้องน้ำบ้านคนอื่นเรื่อยเปื่อยสิ ฝักบัวอาบน้ำของคนสมัยใหม่นายใช้ไม่เป็น
จะมีอะไรยากแล้ว
นายออกไปเถอะ นายไม่ต้องใช้ไม้นี่มาขู่ฉันเลยนะ
ข้ากำลังขู่เจ้าอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยโถ่เอ้ย โรคจิต
หยุดเดี๋ยวนี้ ข้าใช้ให้เจ้าไปแล้วเหรอ ข้าพบว่า ชักโครกของพวกเจ้าเครื่องทำน้ำอุ่น อ่างอาบน้ำ ยังทำเป็นชุดๆเลย คนในยุคสมัยนี้รู้จักเสพสุขมากกว่าฮ่องเต้ราชวงศ์หมิงซะอีก
ทำไมนายถึงรู้ไปหมด
ข้าเป็นบุรุษที่เคยไปห้องสมุดมาก่อน
นายเคยไปห้องสมุดจากนั้นก็รู้ไปหมดงั้นเหรอ
ก็ไม่ได้รู้ไปซะทุกอย่างอย่างเช่นตอนนี้ข้ามีเรื่องหนึ่งที่ไม่เข้าใจ
อะไร
เหตุใดเจ้าถึงสวมที่ครอบตาอยู่ เป็นเพราะข้ารูปไม่หล่อ หรือเป็นเพราะเจ้าไม่กล้าดู
มีอะไรไม่กล้าดูกันล่ะ ฉันเป็นหญิงที่บรรลุนิติภาวะ ทำไมจะไม่กล้าดู ฉันจะดูให้นายดูตอนนี้เลย
ช่างรู้จักเล่นคำจริงๆเลยนะ
เสื้อผ้าก็สวมเสร็จแล้ว รีบออกไปสิ ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร
เสี่ยวอูตี
นี่ก็คือโทรทัศน์สินะ
นี่ก็รู้เองด้วยเหรอเนี่ย
ข้าเป็นคนสมัยโบราณไม่ใช่คนโง่ซะหน่อยเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ศึกษาหน่อยก็ทำเป็นแล้ว
ใช่ ฉันในตอนนี้ต่างหากที่เป็นคนโง่
ใช้ได้ มานี่
อะไรใช้ได้ มานี่ทำไม
ท่านแม่น่าจะอยากคุยกับข้าสินะ หยิบกรรไกรมานี่ อีกสักครู่ตอนที่ข้าเข้าไปก็ถือโอกาสหาเสื้อผ้าบุรุษมาให้ข้าสัก 2-3 ชุดนะ
นายจะเอากรรไกรทำอะไร
ดูจากสถานการณ์ตอนนี้ข้าคงต้องอยู่นี่อีกนานเลยอย่างไรก็ไม่ควรแสดงโฉมหน้าแบบคนสมัยโบราณไม่ใช่เหรอ
บ้านเราไม่มีเสื้อผ้าผู้ชาย
นั่นก็มีบุรุษอยู่2 คนไม่ใช่เหรอ
พวกเขาสองคน ไม่อยู่แล้ว
เช่นนั้นก็หาวิธีสิ
ฉันจะไปหาวิธีจากไหนได้ล่ะ
ถ้าเจ้าหาวิธีไม่ได้ ก็รับผลที่ตามมาซะ
ฉันจะไปหาวิธีจากไหนได้ เสร็จหรือยังเนี่ย
นี่เจ้าหาเสื้อผ้าแบบไหนมาให้ข้ากันน่ะ
ถ้านายอยากใส่ของยี่ห้อดังระดับโลก ก็ไปลักพาตัวเศรษฐีนีสิโอเคไหมปล่อยฉันไปโอเคไหม รีบบอกมา
หนุ่มจีนสุดหล่อ
เหมือนเด็กนักเรียนเลย
หน้าขำเหรอ
ทรงผมนายตัดได้ไม่เลวเลยนะเข้ากับนายมาก ไปไหน
ไปซื้อเสื้อผ้าที่ปกติหน่อย
นายมีเงินเหรอ
ข้าไม่มีเงินแต่เจ้ามีไง
ฉันไม่มีเงิน นายฆ่าฉันเถอะได้มานายฆ่าฉันเถอะจะฆ่าจะเฉือนก็เอาเลยฉันไม่อยากอยู่แล้วฆ่าตัวประกันเลยสิ พี่ชายฉันล้อเล่นนะอย่าจริงจังสิ โทรศัพท์ขอรับแป๊บนึง ฮัลโหลคุณอามีอะไรเหรอคะ
หนานซิงเธอว่างไหมอยากให้มาชี้ตัวผู้ต้องสงสัยหน่อย
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปนะคะ ฉันออกไปแป๊บนึงนะ
จะไปไหน
สำนักงานตำรวจ ศาลาว่าการศาลยุติธรรม
รู้แล้วไม่ต้องอธิบาย
ช่างรู้ไปหมดจริงๆเลยนะสมกับเป็นบุรุษที่เคยอ่านหนังสือในห้องสมุดเก่งมากสมองดีใช้ได้
ถ้าข้าพลั้งมือทำร้ายใคร <laughs> เจ้าก็ต้องรับผิดชอบไม่ใช่เหรอ
คือว่า นายรับปากได้ไหมว่าจะอยู่บ้านดีๆไม่ไปเที่ยวเตร่ที่ไหน
แน่นอนอยู่แล้ว <laughs> ถ้าข้าสร้างปัญหาอะไร เจ้าก็ต้องรับผิดชอบ
นายรู้ไว้ก็ดี อยู่บ้านดีๆนะ
อืม
อะไรอะ